สวัสดีจ้าพี่น้อง ตื่นแล้วตื่นแล้วลูกชายอาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อย โอ้ยเมื่อยบ่
แขกมาแล้ว
ปวดขา
หากระเป๋าแขกกินไป
แม่
ยังไม่กินเนาะ
แม่หนูเอาเสื้อ
เพิ่งกินกาแฟมา
เจ้าให้ไอคิดตัวหนึงเด้อ เสื้อแบบตัวแรกอันจังสีมั้ง บ่แมน
สีนี่สีนี่งามเลย
ไม่ใช่สีนี้
สีฟ้า
กูเอาให้แม่อันแม่แม่ไปยังแม่อยู่อันประเทศนอกมันซีเนี่ยกูว่ากูบ่ได้ใส่น้ำมูเลยได้
ไม่ไหม้บ่
เออแม่ไม่น่ะ
อ๋อ
เอ้าตัวของใครจะเอาให้ไอคิดนะ
แล้วก็มึงแล้วกูมัน
ชุดแรกของยาวๆน่ะแม่
สีเออสีฟ้าสีฟ้า
เออนั่นแหละหนูเอาให้คิดเรา
ไอ้ละเดี๋ยวให้น้องปามพาไปเบิ่งติดตามนะจ๊ะเนาะ
ไอคิดนี่สิใส่ได้เนาะอาสอน
โอ้คิดนั่นบ่เดี๋ยวนี้
ใครมาเต็มเลยอีหล่ะโทรศัพท์อีหล่ะอัดต่อเลย
หนูว่าคิดแต่ว่าคิดตาได้เลย
บ่เด้
คิดตา เต็ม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 
ไปเบิ่งก่อน ไปที่เบิ่งเพื่อน คุณแม่เพิ่งไปใส่ลองกินโอ้ถ่ายคลิปอยู่ โอ้ยคือมาหอดเร็วแท้น้อง เรื่อยนะคือมาหอดเร็วแท้ พี่คะเรามาครับนี่ พี่ครับ มาอัน ว่าเตวิทเลย
สวยแล้ว
โอ้พี่สุก็มาแล้วพี่สุก็มาแล้ว
นี่เหรอน้องสาวมานะ
ใช่ครับ
ไอ้มนที่ชาร์จแบตพี่ที่อยู่ตรงนั้นไปไหนอ่ะ
ขอบคุณครับได้เดี๋ยวเรามาถ่ายรูป
รับที่สุด
เดี๋ยวให้ขึ้นเข้านั่งดูก่อน
เนี่ยนางสาวไม่ขึ้นเวทีกับพี่ครับเหรอ
สานะคะค่ะ
เชื่อ
โอ้คุณมารอเถอะวะ <laughs> คุณมารอเถอะ
ยอมหอดพอว่าเลย
<laughs>
บ่
ก็ลงมากินข้าว
กินข้าวเลยหิว
ที่วัดยังไม่มาเลยเหรอ
นี่มันสวย
น้องสาว
น้องสาวน้องแท้ป่ะ
น้องแท้ๆเลย
ที่อะไรสวยป่ะ ตาเขาสวย เออตาเขาสวย
ลุยลุยเด้
คุยลุยแล้วเนาะ ยอด
เขาไปไหน
ว่าเต็ดหนา
เป็นผีเนี่ยไล่ไม่ทัน
แผลเล็บบาดเล็บขูดตะของ บ่ตีลิขสิทธิ์ดอกที่รถเนี่ย กินข้าวก่อนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ป้ายจอดรถเฮามันเฮ็ดหน่อยโพดบ่
บ่หลายดอกมาล้ำนั่นเพิ่นมาจอดอยู่ก่อนก็ได้ผู้เพิ่นมาจอด
จอดได้
อันปลามาถ่ายรูปไปเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวยหรือยังครับ
เดี๋ยวยังไม่ถ่ายคลิปไหนว่าไหนๆมาแล้ว เอาต้องคลิปด้วย
แล้วถ่าย
โอ้โห
โอ้
บ้านใครเนี่ย
ขึ้นบ้านใหม่ครับเรียนเชิญนะครับขอบคุณที่มาหาครับพี่
โอ้ยโอ้ย ใส่ตัวหมูร้านขนาดนี้โอ้โหมาแล้วสุดยอดเลย โอ้สุดยอดจริง
เป็นคำที่มีความหมายครับคำที่ติดตรงนี้เป็นคำที่มีความหมาย
ครับผม สุดยอด
ผมกับผมหูแต่ว่าคนบอกว่ามันเป็น
นายเยอะบ่
มันคง
โอเคแล้วกินข้าวก็แล้วกันไป เป็นยังเปล่า
ดีมาแล้ว
ขอบคุณครับ
ขับรถเก่งมาก
เชื่อโค้ชขับรถจริงเลยนะครับ ผู้หญิงอะไรขับรถก็
มาแล้วพาไป
ได้ครับไปดูในบ้านก่อนไหมไปดูในบ้านก่อนปะไปดูในบ้านก่อน รถตู้พ่อกันชัย
มาแล้ว
เข้ามาในบ้านก่อนครับเข้ามาในบ้าน แต่ว่าต้องไปกับคุณยาย อันไหน อะไร ไอ้ห้องน้องมานะคะ
ไหนไหนไหนเปิดห้องนอนหน่อย ว้าวห้องมานะครับ
น้องวันนี้ ไม่เคยเห็นเลยเคย
เป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่ง
ห้องคุณย่ากับห้องน้อง
ผมที่สูงเลยใช่ไหมเนี่ย
อันนี้
ใช่ไหมสูงมากสูงมากเลย
ห้องน้ำจ้ะ
ห้องน้ำ เดินไปไม่ระวังลงนู่นเลย เปิดออกเห็นห้องน้ำเลยนะครับ
เป็นน้องน้ำจะเป็นเพื่อน แม่เขาจะเป็นน้องน้ำ เดี๋ยวเพื่อน
เดี๋ยวน้องป่ามาต่ออีกคลิปด้วยจ้ะ
เอาเก่ง